สวัสดีครับนักเรียนขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์สสวทนะครับผมครูรามติวารีครับ
ครูแพงชาติ พรหมาพันธ์ครับ
เรามาพบกันในหัวข้อของมวลนะครับและความเฉื่อย นะ ศัพท์คำว่าความเฉื่อยนักเรียนอาจจะไม่เคยคุ้นเท่าไหร่นะฮะแต่มวลนี่น่าจะคุ้นๆนะครับ เรามาดูว่าจุดประสงค์ของการเรียนรู้ของหัวข้อนี้มีอะไรบ้างครับนะฮะของหัวข้อของมวลและความเฉื่อยนะครับนะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้ของหัวข้อนี้ก็คืออธิบายนะครับอธิบายความสัมพันธ์ ระหว่างมวล กับความเฉื่อย นะครับ เนี่ย ก่อนที่เราจะไปดูเนื้อหานะครับมีคำถามชวนคิดให้นักเรียนลองถกดูนะครับแล้วก็ลองตอบดูก่อนว่าตรงไม่ตรงยังไงนะครับข้อแรกนะครับ เมื่อไม่มีแรงมากระทำกับวัตถุนะครับ วัตถุจะหยุดนิ่ง อยู่กับที่เท่านั้น นะครับ คำพูดนี้จริงหรือไม่ นะครับอันนี้คือคำถามข้อที่หนึ่งนักเรียนจดแล้วก็ บันทึกคำตอบของตัวเองไว้นะครับแล้วดูว่าตอนท้ายสุดเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรนะครับนะ ข้อที่สองครับ ขณะที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่ นะครับ ต้องมีแรงกระทำต่อวัตถุเสมอ ก็แปลความหมายคือว่าถ้าไม่มีแรงมากระทำก็คือไม่เคลื่อนที่ในนัยยะนั้นนะฮะก็คือถ้าวัตถุกำลังเคลื่อนที่ต้องมีแรงกระทำต่อวัตถุเสมอ ใช่หรือไม่คำถามนะครับนะอันนี้คำถามที่สอง ก็นักเรียนบันทึกคำถามแล้วก็บันทึกคำตอบของตัวเองไว้นะครับนะ เรามาดูในเรื่องราวของหัวข้อนี้ที่เราสนใจก็คือมวลและความเฉื่อย นะครับ สิ่งที่จะบ่งถึงความเฉื่อยและมวลออกมาชัดเจนก็คือเมื่อมีแรงกระทำนะแรงนี้เราพูดก่อนหน้านี้ไปแล้วนักเรียนต้องไปทบทวนนะครับนะชนิดต่างๆของแรงสมบัติของแรงการรวมแรงนะครับนะฮะ แรงคือสิ่งที่ทำให้วัตถุเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ ในความเป็นจริงถ้าเราจับวัตถุอย่างเช่นกระป๋องนะกระป๋องอลูมิเนียมนะครับมาบีบนะครับก็ทำให้เปลี่ยนรูปร่างเอาลูกโป่งนะครับที่เป่าแล้วลองมาบีบดูก็เปลี่ยนรูปร่างได้นะครับนั่นคือลักษณะของการออกแรงบีบนะครับ แต่ว่าสำหรับในแง่ของการเคลื่อนที่นะฮะ เรามอง ปริมาณของแรงที่กระทำต่อวัตถุหรือทิศทางรวมทั้งทิศทางของแรงที่กระทำต่อวัตถุว่า มันคือสิ่งที่ทำให้วัตถุเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ เปลี่ยนสภาพอย่างไรนะครับ สำหรับคนนี้ก็คือออกแรงกระทำ F ออกแรงกระทำ F กระทำต่อกล่องนะครับกล่องที่ตั้งอยู่บนพื้นนะครับ การเปลี่ยนสภาพของการเคลื่อนที่มองได้สองอย่างก็คือเดิมทีวัตถุหยุดนิ่ง เดิมทีวัตถุหยุดนิ่ง แล้วเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ก็คือจากหยุดนิ่งก็คือเคลื่อนที่ นะครับ กับอันที่สองคือวัตถุเคลื่อนที่อยู่แล้ว นะครับ ถ้าวัตถุเคลื่อนที่อยู่แล้วแล้วมีแรงไปกระทำ นะครับการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ก็คืออาจเปลี่ยนขนาดของความเร็ว หรืออาจเปลี่ยนทิศทางของการเคลื่อนที่ หรือเปลี่ยนทั้งสองอย่างนะครับอันนั้นคือลักษณะของคำว่าเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่คำนี้นะครับจะมีความหมายอย่างนั้นนะครับ อันนี้คือออกแรงผลักนะครับ เมื่อกี้คือออกแรงผลักกล่องนะครับก็ทำให้กล่องเนี่ยมีลักษณะของเริ่มขยับนะครับนะฮะ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัด นะครับ ในการเคลื่อนที่ของวัตถุสองชิ้นนี้คือรถบรรทุกกับรถจักรยาน นะฮะรถจักรยานที่ เด็กผู้หญิงคนนี้จะ ถีบเพื่อเคลื่อนที่ไปหรือลากไปก็ได้นะฮะในกรณีนี้ คุณครูเพ็งชาติลองเสริมสิครับว่าเรามองมวล ในภาพของความเฉื่อยอย่างไรครับ
ก็คือก็คือจากรูปข้างบนนะครับเด็กผู้ชายพยายามจะดึงรถสิบล้อนะครับ
รถรถบรรทุกกันนะครับกำลังบรรทุกของนะฮะ
รถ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 บรรทุกนะครับ
รถบรรทุกนะครับกำลังบรรทุกของอยู่นะครับ
ก็คือจะเห็นว่าสาหัสสากรรจ์เชียวนะครับ
ก็คือพยายามจะออกแรงนะฮะออกแรงเพื่อลากก็นะฮะยากอยู่เหมือนกันนะฮะนะฮะ
ยากนะครับในขณะที่น้องเด็กผู้หญิงเนี่ยก็คือ จะดันรถจักรยานนะครับ
ก็คือจูงนะฮะจูงจักรยานเนี้ยไปนะครับก็ค่อนข้างจะคล่องตัวชิวๆสบายๆนะครับเนี่ย
จูงนะครับ ครับ ใช่ครับ ก็คือจริงแล้วความเฉื่อยก็คือสมบัติที่จะต้านการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่นะครับซึ่งในกรณีนี้ถึงแม้
ก็เชิญชวนนักเรียนว่าลองมองว่าระหว่างรถบรรทุกนะรถบรรทุกกับรถจักรยานเนี่ยมีอะไรแตกต่างกัน
ครับ
นะฮะมีอะไรแตกต่างกันที่ทำให้ เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเนี่ยมีความยากลำบากในการลากไปของตัวรถสองคันนี้ไม่เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มองได้ก็คือเห็นชัดเจนก็คือมวล
ครับ
นะฮะ มวลในวิชาฟิสิกส์ก็คือเป็นปริมาณอันหนึ่งที่จะบ่งไปถึงความเฉื่อย นะก็คือความเฉื่อยตัวนี้ครับ หรือ inertia นะฮะ ความเฉื่อยหรือ inertia นี่คืออะไรก็คือเป็นสมบัติที่ต้านการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ นะครับและอะไรของวัตถุที่จะมาบ่งบอกตัวความเฉื่อยตัวนี้นะฮะ ก็คือถ้ารถบรรทุกคันนี้เรามองว่ามีมวลเท่ากับ เอ็ม หนึ่ง รถจักรยานมีมวลเท่ากับ เอ็ม สอง สิ่งที่เราเห็นชัดก็คือ เอ็ม หนึ่ง มีค่ามากกว่า เอ็ม สอง นะครับ ยังไม่พูดถึงตัวแรงเสียดทานยังไม่พูดถึงปริมาณอื่นนะครับเราพูดแค่ตัวมวลก่อนนะครับนะฮะ ก็คือเมื่อเด็กผู้ชายเนี่ยออกแรงดึงนะครับ ออกแรงดึงเพื่อที่จะทำให้รถบรรทุกนี้เคลื่อนที่ไปนะครับก็มีความยากลำบากของการเปลี่ยนสภาพจากหยุดนิ่งของรถบรรทุกเนี่ยให้มันเคลื่อนที่นะครับนะฮะ ในขณะที่รถจักรยานที่เด็กผู้หญิงนี้เขาจูงไปก็ไปได้แบบชิวๆนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสองสิ่งนี้มีสิ่งที่แตกต่างก็คือตัว mass หรือมวลนะครับ ถ้าในชีวิตประจำวัน หรือแม้กระทั่งในวิทยาศาสตร์เองเนี่ยถ้าเราพูดใน เชิงของวิชาอื่นนะครับเราอาจจะมองเป็นเนื้อสาร
ครับ
นะมวลก็คือเนื้อสารของวัตถุนะครับแต่ว่าในวิชาฟิสิกส์นะครับ เนื่องจากเป็นเรื่องราวของการเคลื่อนที่เรื่องราวของแรงเราจะมองว่ามวลเนี่ยเป็นปริมาณที่นะครับ บอกให้ทราบถึงความเฉื่อยของวัตถุ นะบอกให้ทราบถึงความเฉื่อยของวัตถุ หรือเราพูดสั้นๆนะครับก็คือมวลเป็นปริมาณที่บ่งถึงความเฉื่อย ต่อการเคลื่อนที่ ถ้าวัตถุนั้นหยุดนิ่ง วัตถุที่มีมวลมากกว่านะครับอย่างกรณีนี้นี้ เอ็ม หนึ่ง อันนี้ เอ็ม สอง เอ็ม หนึ่ง มากกว่า เอ็ม สอง นะ เอ็ม หนึ่ง ก็จะตัวรถบรรทุกเนี่ยก็มีความเฉื่อยต่อการเคลื่อนที่มากกว่าตัวรถจักรยานนะครับ
ในกรณีที่เริ่มจากการหยุดนิ่งใช่ไหมครับ
หยุดนิ่งในกรณีของหยุดนิ่งนะครับก็คือแค่ลากจากหยุดนิ่งให้เคลื่อนที่กับอันที่สอง สมมุติว่ารถสองคันนี้เคลื่อนที่มาด้วยความเร็วเท่ากันเลย
ครับ
นะฮะ สมมติว่ารถสองคันนี้นะฮะรถบรรทุกเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว สามสิบกิโลเมตร ต่อชั่วโมงนะครับ รถจักรยานก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็วเดียวกันก็คือสามสิบกิโลเมตรชั่วโมงเหมือนกัน
โอ้ขับกัน
นะครับ นะจักรยานนี้จักรยานหรูนะครับก็คือแรงเยอะหน่อยนะครับก็คือถ้ากรณีที่เคลื่อนที่ด้วยสามสิบนะฮะกิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับเหมือนกัน แล้วเราทำการเบรก
ครับ
ทำการเบรกนะครับก็คือทำการให้มันหยุดนะฮะจากความเร็วนี้ ลักษณะของการหยุดก็จะยากลำบาก มากกว่ากันระหว่างรถบรรทุกกับรถจักรยานนะครับก็คือรถบรรทุกก็จะมีความเฉื่อยในการหยุดมากกว่า ในการเปลี่ยนทิศในการเลี้ยวนะครับก็เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าเปลี่ยนสภาพก็คือเปลี่ยนขนาดของความเร็วเปลี่ยนทิศนะครับถ้าวัตถุที่มีมวลมากกว่ามันมีความเฉื่อยต่อการเปลี่ยนสภาพของการเคลื่อนที่มากกว่านะฮะหรือยากลำบากกว่านะครับ อันนี้คือความเชื่อมโยงระหว่างมวลกับความเฉื่อยนะครับ มวลเนี่ยปริมาณเป็นปริมาณสเกลาร์มีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ เพราะฉะนั้นฝากนักเรียนไปทบทวนเนื้อหาเก่าๆทั้งหมดมาจนถึงเนื้อหาปัจจุบันนี้คือมวลกับความเฉื่อย และเดี๋ยวเราจะนำเรื่องราวทั้งหมดนี้ไปร้อยเรียงเข้ากับการเคลื่อนที่ในหัวข้อถัดไปครับนะ